เกิดอะไรขึ้นกับพญาหงส์แดงผู้อลังการอย่างลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ หลังจาก 4 นัดล่าสุดพวกเขาพุ่งชนความพ่ายแพ้ แพ้ 4 นัดรวดเลย เริ่มจากพ่ายแพ้ต่อปราสาทเฮือนแก้วคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีก ตามต่อด้วยทางฝั่งพ่ายแพ้ต่อกาลาตาสรายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และนัดที่ 3 ก็บุกพ่ายแพ้ต่อสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีก และนัดล่าสุดนั่นคือเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่ออรหิตตลอดกาลอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 2 และสิ่งต่อไปนี่คืออยากเว้าถึงความพ่ายแพ้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลใน 4 นัด และสิ่งที่เฮาเห็น เริ่มจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ 4 นัดในเวลานี้คือ ระบบของพญาหงส์แดงผู้อลังการที่เปลี่ยนไปจากฤดูกาลก่อน เปลี่ยนไปจากยุคเจอร์เกน คล็อปป์คุมอย่างสิ้นเชิง หลังจากทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อตเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลก่อน และเขาก็พาทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จ และหลังจากมาในซัมเมอร์นี้ทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อตก็ตัดสินใจผ่าตัดทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือเขามีการถ่ายเลือด นั่นคือปล่อยนักเตะหลายคนออก หนึ่งในนั้นก็เป็นหลุยส์ ดิอาซ ปีกซ้ายมหาพาพของหงส์แดงลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่นำให้ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลก่อน เพราะว่าทางฝั่งหลุยส์ ดิอาซเป็นปีกที่กระชากลากเลื้อยและเลี้ยงกินตัว พร้อมกันนั้นเขาก็ยังจบสกอร์อย่างเฉียบขาด และคนถัดมาก็ปล่อยอย่างน้องนุ่นที่สาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลแถวเอิ้นกันนั่น หรือเอิ้นอย่างน่าฮักน่าฮักอย่างน้องนุ่นนั่นเอง ดาร์วิน นูเญซ ซึ่งทางฝั่งดาร์วิน นูเญซ เริ่มจากฤดูกาลก่อน เริ่มต้นมาเขาก็ได้รับโอกาสจากทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อต แต่หลังๆมาทางฝั่งดาร์วิน นูเญซก็ถูกดร็อปเป็นตัวสำรองอย่างเห็นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางฝั่งดาร์วิน นูเญซเฮ็ดให้สาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลปลื้มใจนั่นคือ เขาบ่เคยโวยวาย เขาบ่เคยเรียกฮ้องเรื่องตัวจริง แต่เมื่อใดมีโอกาสทางฝั่งน้องนุ่นลงอยู่ในสนาม เขาทุ่มเทเต็มที่ ซึ่งทางฝั่งน้องนุ่นมีแพชชั่นที่เหลือหลายที่ทางฝั่งสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูล ที่ต้องการ และทีมก็ต้องการเขาเช่นเดียวกัน ถึงว่าจุดที่ด้อยเขานั้นคือการจบสกอร์ แต่ว่าน้องนุ่นมีแฟชั่นที่ทำให้ทางฝั่งหงส์แดงสามารถลุกเป็นไฟอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาได้โอกาส เวลาเขาทำประตู และน้องนุ่นก็ยังเป็นคนที่ຫຼິ້นกองหน้าแล้วลงมาเล่นเกมรับช่วยทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดเลย ถ้าเขาอยู่ในสนาม แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังบ่ดีพอสำหรับระบบของอาร์เนอร์ สล็อต จำเป็นต้องปล่อยเขาออกไปຫຼິ້นในลีกซาอุโปรลีกกับทีมอย่างอัลฮิลาลนั่นเอง แต่หลังจากนั้นทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อตก็ซอบกระจายนักเตะระดับโลก นักเตะระดับเกรดเอเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ โดยเริ่มจากคว้าเจเรมี ฟริมปง ที่เข้ามาแล้วหวังจะยกระดับในตำแหน่งแบ็คขวาที่ทางฝั่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ตัดสินใจย้ายออกจากหงส์แดงลิเวอร์พูลเพื่อไปค้าแข้งในราชันชุดขาวนั่นเอง ย้ำมาอีกคนก็คว้าตัวฟลอเรียน เวียตซ์ ที่ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลขาดตำแหน่งเพลย์เมกเกอร์นับตั้งแต่คูตินโญ่ย้ายออกไป และหวังจะเอาทางฝั่งฟลอเรียน เวียตซ์มาหลิ้นในตำแหน่งนี้ มาอุดรอยรั่วในตำแหน่งที่หงส์แดงลิเวอร์พูลขาดมาตลอด พร้อมกันนั้นทางฝั่งอาร์เนอร์ก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ว่า ทางฝั่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ สามารถวางบอลสวยๆ สามารถสร้างคิลเลอร์พาสอย่างงามๆ ให้ทางฝั่งกองหน้าของหงส์แดงลิเวอร์พูล และเขาก็ได้กล่าวเสริมอีกว่า ฟลอเรียน เวียตซ์ก็สามารถทำสิ่งนั้นได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นทางฝั่งอาร์เนอร์จึงพยายามจะใช้ฟลอเรียน เวียตซ์มาหลิ้นในตำแหน่งนี้และอุดรอยรั่วในทางฝั่งคูตินโญ่ปล่อยไว้ รวมทั้งเทรนต์ถิ่มไว้นั่นเอง นอกจากหั้นทางฝั่งอาร์เนอร์ก็ยังไปคว้าตัวแบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแฮงในฤดูกาลก่อนที่หลิ้นให้ทางฝั่งบอร์นมัธนั่นเอง และมาในฤดูกาลนี้ก็มอบตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาอย่างมิลอส เคอร์เคซ แต่หลังจากที่เขามาแล้วในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่ เขายังหลิ้นบ่ได้ดีเท่าที่ควร ถ้าเทียบกับทางฝั่งแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ ตอนเขาพีคๆ แล้วยังห่างกันซะเหลือเกิน เพราะว่าทางฝั่งโรเบิร์ตสันมีความดุดัน มีการวางบอลสุดสวยจนขึ้นชื่อว่าเป็นแบ็กคนหนึ่งที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดี เป็นแบ็กคนหนึ่งที่เป็นจอมแอสซิสต์ ซึ่งเขาเป็นฮองแต่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อดีตเพื่อนร่วมทีมเขาเท่านั้น ແລະໃນເວລານີ້ ຫຼັງຈາກທາງຝັ່ງອາເນີຜ່າຕັດທີມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ, ສະນັ້ນລະບົບຂອງເຂົາຈາກທີ່ທາງຝັ່ງເຈີເກນ ຄລັອບເຄີຍຕິດຕັ້ງໄວ້ໃຫ້ ທຳໃຫ້ລະບົບການຫຼິ້ນຂອງຫົງແດງລິເວີພູລໃນລະດູການນີ້ປ່ຽນໄປຢ່າງສິ້ນເຊີງ. ຈາກທາງຝັ່ງເຈີເກນ ຄລັອບຕິດຕັ້ງໄວ້ຄືເຮຟວີເມທັລນັ້ນເອງ, ມີການເພຣສຊິງຢ່າງດຸດັນ, ມີການໂຕ້ກັບເລັວທີ່ສຽບຂາດ โดยใช้สามประสานที่คล่องตัว ໂດຍເມື່ອກ່ອນສາມປະສານຂອງຫົງแดงลิเวอร์พูลที่ลงตัวที่สุด ຍຸກທາງຝັ່ງສາມປະສານຢ່າງໂມຮາເມັດ ຊາລາ, ຊາດິໂອ ມາເນ່ ແລະ ເຟີມິໂນ. ໂດຍຍຸກນັ້ນທາງຝັ່ງເຈີເກນ ຄລັອບໃຊ້ເກມໂຕ້ກັບເລັວທີ່ກະຊາກລາກເລື່ອຍ ที่ทำให้คู่แข่งต้องย้านกลัวในเกมรุก นั่นคือปีกขวาเป็นโมฮาเหม็ด ซาลาห์, ปีกซ้ายเป็นซาดิโอ มาเน่ และมีฟอลส์ไนน์อย่างโรเบโต เฟอร์มิโน ที่สามารถเชื่อมเกมให้ติดต่อกัน แต่มาในฤดูกาลล่าสุดทางฝั่งอาเนอร์ก็ยังใช้ระบบของทางฝั่งเจอเกน คล็อป และบ่เปลี่ยนแปลงเท่าในฤดูกาลนี้ คือในปีกขวาก็ยังเป็นทางฝั่งโมฮาเหม็ด ซาลาห์, ปีกซ้ายก็เป็นหลุยส์ ดิอาซ สับเปลี่ยนกันกับทางฝั่งโกดี้ กากโป ซึ่งทางฝั่งหลุยส์ ดิอาซก็เป็นทางฝั่งเจอเกน คล็อปดึงเข้ามาในตอนเขาคุมทีม ส่วนกองหน้าก็เป็นดาร์วิน นูเญซบ้าง และบางนัดก็เป็นทางฝั่งดิโก้ โชต้าบ้าง จนช่วยให้ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ แต่มาในฤดูกาลนี้ หลังจากที่ทางฝั่งอาเนอร์คว้าตัวทางฝั่งฮูโก้ เอกิติเก้ หัวหอกคนใหม่เข้ามา รวมทางฝั่งอเล็กซานเดอร์ อีซัก หัวหอกที่มีฟอร์มฮ้อนแฮงในฤดูกาลก่อน กับสาลิกาดงนิวคาสเซิล จนเฮ็ดให้ทางฝั่งอาเนอร์ทุ่มเงินเป็นสถิติระดับพรีเมียร์ลีก ค่าตัวของอเล็กซานเดอร์ อีซักเข้ามาร่วมทีม โดยเขาวางทางฝั่งโมฮาเหม็ด ซาลาห์ประจำในตำแหน่งปีกขวาดังเดิม ส่วนในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าในเวลานี้ บางนัดก็ใช้เอกิติเก้ บางนัดก็ใช้อเล็กซานเดอร์ อีซัก ส่วนปีกซ้ายนี่ในเวลานี้เหลือเพียงโกดี้ กากโปเท่านั้นที่ประจำการ และบางนัดนี่ทางฝั่งโกดี้ กากโป ເຮັດຂັດໃຈສາວົກຫົງແດງລິເວີພູລຕະຫຼອດມາເລີຍ. ສ່ວນໂກດີ້ ກາກໂປ ໃນລະດູການນີ້ ເຂົາກົ້ມໜ້າກົ້ມຕາຫຼິ້ນຢ່າງດຽວ ໂດຍສາວົກເດີຄອບທັງຫຼາຍຈົນຂະໜານນາມເຂົາວ່າເປັນລູກລັກຂອງທາງຝັ່ງອາເນີ ສະລັອດ ໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເພາະວ່າທາງຝັ່ງໂກດີ້ ກາກໂປ ໃນນັດລ່າສຸດນອກຈາກຊັດປະຕູແລ້ວ ທາງຝັ່ງໂກດີ້ ກາກໂປ ໃນສາຍຕາຫົງແດງລິເວີພູລທັງຫຼາຍ ແລະ ໃນສາຍຕາຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍນັ້ນກໍຄືທາງຝັ່ງກາກໂປ ຫຼັງຈາກໄດ້ບອນແລ້ວເຂົາກໍກະຊາກເຂົ້າມາທາງໃນ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຊັດ ບາງຄັ້ງກໍເປີດໂດຍທີ່ບໍ່ຕົງຈຸດນັ້ນເອງ. ເວົ້າງ່າຍໆ ນອກຈາກທຳປະຕູແລ້ວ ທາງຝັ່ງໂກດີ້ ກາກໂປ ກໍຍັງຕ້ອງປັບຈູນຫຼາຍອີກ. ສ່ວນໂມຮາເມັດ ຊາລາ ໃນເກມທີ່ພ່າຍແພ້ຕໍ່ທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດ ໂດຍທາງຝັ່ງໂມຮາເມັດ ຊາລາ ຫຼິ້ນຕ່ຳກວ່າມາດຖານທີ່ເຂົາເຄີຍທຳໄວ້ ແລະ ໃນລະດູການນີ້ທາງຝັ່ງບັ້ງໂມຂອງພວກເຮົາກໍຍັງຟອມດຣອບລົງໄປຢ່າງໜ້າໃຈຫາຍ ຈົນເຮັດໃຫ້ໃນເວລານີ້ທາງຝັ່ງຫົງແດງລິເວີພູລເຄີຍມີແບັກສອງຂ້າງທີ່ຊົງພະລັງ, ເຄີຍມີແບັກສອງຂ້າງທີ່ເປັນອາວຸດທີ່ເຮັດໃຫ້ຄູ່ແຂ່ງຕ້ອງຫວາດກົວ, ຄູ່ແຂ່ງຕ້ອງກັງວົນ. ໂດຍເມື່ອກ່ອນແບັກຂວາຈະເປັນເທຣນ ອາເລັກຊານເດີ ອາໂນ ທີ່ມີເຖົ້າສັງທອງຈອມເປີດ GPS ນັ້ນເອງ ແລະ ທາງແບັກຊ້າຍກໍມີທາງຝັ່ງແອນດຣູ ໂຣເບີດສັນ ທີ່ດຸດັນພ້ອມກະຊາກລາກເລື່ອຍ ແລະ ເປີດບອນສຸດສວຍ, ຄອດບອນສຸດສວຍໃຫ້ຕຳແໜ່ງກອງໜ້າ. ແຕ່ມາໃນລະດູການນີ້ທາງຝັ່ງຫົງແດງລິເວີພູລມີກອງໜ້າພ້ອມຈົບສະກໍ, ມີກອງໜ້າທີ່ປົງດຽວຈອດຢ່າງອາເລັກຊານເດີ ອີຊັກ ແລະ ທາງຝັ່ງເອກີຕີເກ. ແຕ່ທາງຝັ່ງອາເນີ ສະລັອດ ວ່າໄປປ່ຽນລະບົບຫຼິ້ນ, ຫຼັງຈາກນັ້ນແບັກສອງຂ້າງຈຶ່ງຜົນງານດຣອບລົງໄປ, ທຳໃຫ້ຫົວຫອກຕົວເປົ້າຢ່າງອາເລັກຊານເດີ ອີຊັກ ໝົດໂອກາດຈະພັງສະກໍເປັນກອບເປັນກຳ. ໃນເວລານີ້ແບັກຂອງຫົງແດງລິເວີພູລ ທາງຝັ່ງແບັກຂວາມີເຖິງສອງຄົນຢ່າງເຈເຣມີ ປິມປົງ ທີ່ລຸກໄດ້ດີ, ສ່ວນອີກຄົນເປັນທາງຝັ່ງຄອນເນີ ແບດລີ ລຸກກໍຍັງກະກະການເກີນ, ຮັບກໍຍັງບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ. ບາງນັດທາງຝັ່ງອາເນີ ສະລັອດ ຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ໂດມິນິກ ໂຊບອດລາຍ ລົງມາຫຼິ້ນໃນຕຳແໜ່ງແບັກຂວາ. ໂດຍນັດລ່າສຸດທ້າຍຄຶ່ງຫຼັງທາງຝັ່ງອາເນີ ສະລັອດ ກໍມາຫຼິ້ນ ทางฝั่งแบ็กขวาโดยถอยโดมินิก โซบอสไลมานั่นเอง นี่คือแสดงให้เห็นแล้วว่าทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อตยังบ่ไว้ใจแบ็กสองคนอย่างเจเรมี ฟริมปง และคอเนอร์ แบรดลีย์ เฮ็ดให้ในเวลานี้แบ็กสองข้างของหงส์แดงลิเวอร์พูล เว้าอย่างง่ายๆ นั่นคือบอดสนิท จากจุดที่พวกเขาเคยใช้เป็นอาวุธนำให้หงส์แดงลิเวอร์พูล ในเวลานี้บอดไปเป็นที่เฮียบฮ้อยแล้ว และในฤดูกาลนี้กองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลหลิ้นบ่เต็มประสิทธิภาพ โดยเริ่มจากทางฝั่งไรอัน กราเฟนแบร์ก ในฤดูกาลก่อนเขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไร้เทียมทาน แต่มาในฤดูกาลนี้ ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องเสียประตูตลอดเกือบทุกเกมเลยก็ว่าได้ทุกคน และจุดที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเสียประตูส่วนมากแล้วมาจากการที่เสียบอลในแดนคู่แข่ง หรือว่าเสียบอลในแดนตัวเอง หลังจากนั้นคู่แข่งโต้กลับก็กลายเป็นประตูทันที นี่คือเป็นโจทย์ให้ทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อตต้องคิดอย่างหนักเลยว่าจะแก้ไขอย่างไร และกองหลังหรือว่าเซนเตอร์แบ็กในฤดูกาลนี้ทางฝั่งเวอร์จิล ฟานไดค์ บวกที่เป็นอายุเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นบวกกับทางฝั่งโคนาเต้ ที่ในเวลานี้อนาคตของเขายังไม่แน่นอน นั่นคือเขาก้าวเข้าสู่สัญญาฤดูกาลสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงว่าทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลจะพยายามจะต่อสัญญา แต่สุดท้ายแล้วในเวลานี้ก็ยังไม่สำเร็จ และในอนาคตก็ไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครการันตีเลยว่าทางฝั่งโคนาเต้จะอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูล หรือว่าโคนาเต้จะย้ายออกจากหงส์แดงลิเวอร์พูลนั่นเอง เพราะว่าอนาคตบ่มีสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจน และในเวลานี้ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลนอกจากกองหลังที่อ่อนลงและกองกลางที่ยังประสานงานกันบ่เข้าขา และจุดที่สำคัญเป็นด้านหลักของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาตลอดนั่นคือผู้ฮักษาประตู หลังจากที่เฮาเห็นทางฝั่งมามาดาสวิลี ที่ทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าตัวมาจากค้างคาววาเลนเซีย โดยมาหวังเป็นตัวแทนของทางฝั่งอลิสซง เบเกอร์ แต่หลังจากที่ช่วงอลิสซง เบเกอร์มีอาการบาดเจ็บ ทางฝั่งมามาดาสวิลีได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้หงส์แดงลิเวอร์พูล และมีหลายอย่างที่ต้องปรับจูน และมีหลายอย่างที่ต้องแก้ไข เริ่มจาก ຫຼັງຈາກທີ່ທາງຝັ່ງຫົງແດງລິເວີພູລມີໂອກາດຈະສວນກັບ, ແຕ່ທາງຝັ່ງມາມາດັດວິລີກໍຍັງອອກບອນຊ້າ ແລະ ອອກບອນບໍ່ເຖິງຈຸດ. ແລະ ຖ້າທຽບກັບທາງຝັ່ງອາລິຊົງ ເບເກີ ຜູ້ຮັກສາປະຕູມືໜຶ່ງຂອງຫົງແດງລິເວີພູລ, ໃນຈຸດນີ້ເມື່ອຫົງແດງລິເວີພູລມີໂອກາດສວນກັບ ເຂົາຈະເປີດບອນຍາວທັນທີ ໂດຍຫວັງໃຫ້ທາງຝັ່ງໂມຮາເມັດ ຊາລາ ກະຊາກລາກເລື່ອຍຍິງ ແລະ ເຮົາກໍເຄີຍເຫັນຫຼາຍລູກທີ່ເກີດຂຶ້ນຈາກເຂົາເປີດບອນສຸດສວຍ ຫຼືບາງຄັ້ງທາງຝັ່ງອາລິຊົງ ເບເກີ ກໍໄຫຼບອນໃຫ້ກັບນັກເຕະຂອງຫົງແດງລິເວີພູລ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໂຕ້ກັບຢ່າງເລັວ ຈົນບາງນັດກັບມາເປັນປະຕູໃຫ້ທາງຝັ່ງຫົງແດງລິເວີພູລ. ແຕ່ທາງຝັ່ງມາມາດັດວິລີນີ້ ເຂົາອອກບອນກໍຊ້າ, ບາງນັດເຂົາກໍຍັງຂາດການອອກມາຕັດບອນລູກກາງອາກາດ, ໂດຍສະເພາະໃນນັດລ່າສຸດທີ່ພວກເຂົາເສຍປະຕູໃຫ້ທາງຝັ່ງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດ. ນີ້ຄືຈຸດທີ່ຕ້ອງແກ້ໄຂ. ແລະ ອີກສິ່ງໜຶ່ງນັ້ນຄືທາງຝັ່ງເຟເດໂກ ເຄຍຊາ ເຖິງວ່າຜົນງານຈະດີເທົ່າໃດໃນສາຍຕາຂອງສາວົກເດີຄອບ, ແຕ່ໃນສາຍຕາຜູ້ຈັດການທີມຢ່າງອາເນີ ສະລັອດ ເຂົາຍັງບໍ່ດີພໍ. ໂດຍໃນລະດູການນີ້ທາງຝັ່ງເຟເດໂກ ເຄຍຊາ ຫຼັງຈາກທີ່ຟິດເຕັມຖັງ ແລະ ໄດ້ໂອກາດລົງເປັນຕົວສຳຮອງຊ່ວຍຫົງແດງລິເວີພູລໃນຄັບຂັນ. ໃນເວລານີ້ເຂົາຊັດໄປແລ້ວສອງປະຕູ ພ້ອມທຳອີກສາມແອັດຊິດ. ຖ້າທາງຝັ່ງອາເນີ ສະລັອດນີ້ເຫັນຄຸນຄ່າຂອງເຂົາ ກໍຄວນໃຫ້ເຂົາອອກສະຕາດເປັນຕົວຈິງ, ບໍ່ວ່າຈະຫຼິ້ນໃນຕຳແໜ່ງປີກຂວາ ຫຼືບາງຄັ້ງກໍໃຫ້ໄປຫຼິ້ນໃນຕຳແໜ່ງປີກຊ້າຍທີ່ທາງຝັ່ງໂກດີ້ ກາກໂປປະຈຳການ. ແລະ ອີກຄົນທາງຝັ່ງອາເນີ ສະລັອດກໍຄວນໃຫ້ໂອກາດມາກຂຶ້ນ, ນັ້ນຄືທາງຝັ່ງເຈົ້າໜູດາວລຸ້ງຢ່າງລີໂອ ເອັນກູມູຮະນັ້ນເອງ. ແລະ ນີ້ຄືສິ່ງທີ່ເຮົາເຫັນໃນເກມລ່າສຸດທີ່ທາງຝັ່ງຫົງແດງລິເວີພູລເປີດບ້ານພ່າຍແພ້ຕໍ່ທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດດ້ວຍສະກໍ 1 ປະຕູຕໍ່ 2. ສິ່ງທີ່ສາວົກຫົງແດງລິເວີພູລບໍ່ຄາດຝັນ, ສິ່ງທີ່ຫົງແດງລິເວີພູລບໍ່ຢາກໃຫ້ເກີດ, ນັ້ນຄືແພ້ອາລະຫິດຕະຫຼອດການຢ່າງທັບປີສາດແດງແມນເຊສເຕີຢູໄນເຕັດ. ແລະ ທຸກຄົນຄິດເຫັນຢ່າງໃດ? ເຫັນດ້ວຍຫຼືເຫັນຕ່າງ? ລອງຄອມເມັນມາແລກປ່ຽນຄວາມຄິດຄວາມເຫັນກັນໄດ້ນະ ສາວົກເດີຄອບທັງຫຼາຍ.